เรื่องนี้นั้นต้องบอกว่าเคยถูกถ่ายทอดในรายการของ The Shock ของพี่ป๋อง เป็นเรื่องราวของเทรนเนอร์สอนสปาคนหนึ่ง ที่ได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบล จนได้เข้าไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในโรงแรมนั้น และก็ได้ตามเธอไปในทุกที่ เจ้าของเรื่องนี้นั้นก็ชื่อว่าคุณพลอย ซึ่งคุณพลอยนั้นได้เล่าเอาไว้ว่า เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี โรงแรมแห่งนี้นั้นขับรถออกจากตัวเมืองมาก็ไม่ไกลมากนัก เพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามบิน เป็นโรงแรมสองดาว สีเทา มีน้ำพุอยู่ด้านหน้าโรงแรม ตอนนั้นพลอยเป็นเทรนเนอร์สอนสปาที่โรงแรมแห่งนี้ ช่วงเช้าก็จะมีเพื่อนชวนพลอยนั้นไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง ช่วงเย็นหลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จพลอยก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม เดินผ่านฟรอนต์โรงแรมแล้วก็ขึ้นลิฟต์ ก็ได้รู้สึกว่าเหมือนมีใครนั้นตามมาด้วย พลอยนั้นได้ไปพักอยู่ที่ห้องห้าหนึ่งหก ตอนนอนก็ประมาณสักตีสามได้ แล้วก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงนั้นหัวเราะแบบว่าเฮ้อเฮ้อ ตรงที่หัวเตียง ดังมาจากห้องข้างๆ เสียงนั้นมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนั้นพลอยคิดว่าเขาคงจะเมา แล้วอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร ก็เลยนอนต่อ ตกดึกพลอยก็ได้ลุกขึ้นเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ พอออกมาจากห้องน้ำก็ได้ยินเสียงคนวิ่งวิ่ง มาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง จึงได้เดินไปส่องตาแมวดู แต่ปรากฏว่าไม่เจออะไร พอนอนไปสักพักก็ได้ยินเสียงวิ่งมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องอีก ก็นอนฟังไปเรื่อยๆ แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงถูพื้นตั้งแต่ตีสามไปจนถึงตีห้า มันทำให้พลอยนั้นนอนไม่หลับ ได้ตัดสินใจออกมาดู แต่มันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม พลอยจึงได้โทรไปถามล็อบบี้ พนักงานก็ตอบว่าลูกค้าท่านอื่นนั้นทำอะไรหกในห้องแล้วก็เช็ดอะไรหรือเปล่า แต่พลอยนั้นคิดในใจว่าเช็ดอะไรตั้งแต่ตีสามไปจนถึงตีห้า พอตอนเช้าวันอาทิตย์พลอยก็จะไปทำบุญ ก็เลยเดินไปบอกกับแม่บ้านว่าไปทำความสะอาดที่ห้องให้หน่อย จะไปทำบุญที่วัดบ้านนิคม แม่บ้านก็ทำท่าตกใจ พอตกเย็นพลอยกลับมา ก็ได้รีบทำงานโดยการพิมพ์งาน หลังจากที่พิมพ์งานเสร็จ พลอยก็ได้ลุกไปอาบน้ำ ซึ่งหน้าห้องน้ำก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่ง วางติดกับผนังหน้าห้องน้ำอยู่ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเปิดประตูออกมา อยู่ๆเก้าอี้ตัวนั้นมันก็ถอยดังครูด พลอยนั้นตกใจมากก็เลยเข้าไปสวดมนต์ในห้องน้ำพอออกมาอีกที โต๊ะที่ตอนแรกวางชิดกับผนัง ตอนนี้มันกลับถูกดัน ออกมาอยู่กลางห้องแล้ว ตอนนั้นพลอยสติหลุดเพราะคิดว่าตัวเองนั้นอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครนั้นจะเข้ามาเลื่อนโต๊ะได้เร็วขนาดนั้น จึงได้รีบลงไปที่ล็อบบี้แล้วก็โทรหาเพื่อน เพื่อนเลยบอกว่าให้กลับขึ้นไปไหว้พระแล้วก็นอนซะ พอรุ่งเช้าพลอยก็ไปสอนนักเรียนตามปกติ มีนักเรียนนั้นขอขึ้นไปเข้าห้องน้ำที่ห้อง ขึ้นไปยังไม่ทันไรนักเรียนคนนั้นก็ลงกลับมาแล้วก็บอกกับพลอยว่า มีใครอยู่ในห้องน้ำก็ไม่รู้เปิดประตูไม่ออก แต่พลอยนั้นยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ หลังจากที่สอนเสร็จพลอยก็กลับขึ้นห้องเพื่อที่จะมาอาบน้ำ เมื่ออาบน้ำเสร็จก็ได้เอาผ้าเช็ดตัวนั้นมาพาดไว้กับที่พนักเก้าอี้ พอจะล้มตัวลงนอนปรากฏว่าสายตานั้นเหลือบไปเห็น เก้าอี้กำลังเลื่อนถอยหลัง แล้วผ้าเช็ดตัวก็หล่นลงไปอยู่ใต้เก้าอี้ พลอยรู้สึกกลัวจนนอนไม่ได้ จึงได้ออกไปหาอะไรกิน แล้วก็ได้กลับมานอนอีกทีก็ตอนตีสี่ พอเช้ามาแม่บ้านก็มาถามว่าจะเปลี่ยนห้องไหม พลอยก็แปลกใจทำไมถามแบบนั้น แม่บ้านก็เลยบอกว่าที่พลอยได้ยินเสียงกรี๊ดวันนั้น ห้องข้างๆห้องของหนูนั้นยังไม่มีใครเข้ามาพักนะ พลอยก็เลยบอกว่าเหรอหนูกลัวมากเลยเจอแบบนี้มาสามวันแล้ว คืนที่สี่พลอยนั้นกึ่งหลับกึ่งตื่น เจอผู้หญิงผมบลอนๆมาบอกว่าช่วยอะไรหน่อยสิ แล้วก็บอกว่าเธอนั้นชื่อว่าสุภาพร ชื่อเล่นว่าจิมอยู่ที่วัดบ้านนิคม บอกว่ามีของที่อยากได้ แล้วก็ได้เดินหายไปเลย พอเช้ามาพลอยก็เลยไปถามกับพนักงาน พอเอ่ยชื่อของสุภาพรเท่านั้นแหละ พนักงานนั้นตกใจโทรศัพท์หล่นจากมือไปเลย พนักงานก็ได้เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนสุภาพรนั้นเป็นพนักงานที่นี่ และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งสุภาพรต้องลากกะยาวจนถึงสี่ทุ่ม พอเลิกงานสุภาพรนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ปรากฏว่าระหว่างทางก็ได้เกิดอุบัติเหตุ รถนั้นไปชนเข้ากับรถกระบะ มอเตอร์ไซค์นั้นขาดครึ่ง หน้าของสุภาพรนั้นเละเสียชีวิตคาที่ วันที่สุภาพรเสียชีวิตก็คือวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็ตรงกับวันเงินเดือนออกพอดี หลังจากที่พิธีศพเสร็จ ทางญาติก็ไม่ได้เผาศพของสุภาพร เหตุผลที่ไม่เผาเพราะว่าเป็นความเชื่อทางภาคอีสาน คือจะเก็บศพเอาไว้หนึ่งปีแล้วค่อยเผา หลังจากที่สุภาพรเสียชีวิตไป เขาก็ได้กลับมาหลอกคนที่โรงแรมอยู่เรื่อยๆ จนผ่านไปสามวัน แฝดของสุภาพร ก็ได้มาประสบอุบัติเหตุขับรถลงห้วย เสียชีวิตตายคาที่ไปอีกคน วันที่ห้าแม่บ้านก็ได้ไปถามกับคนทรง คนทรงนั้นบอกว่าเห็นสุภาพรเดินตามหลังพลอยตั้งแต่วันแรก พลอยจึงได้ตัดสินใจไปทำบุญที่วัดนั้นในวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าภายในวัดนั้นมีโกศของคนที่ชื่อว่าสุภาพรอยู่จริงๆพลอยจึงซื้อของมาทำบุญให้ แล้วพระก็ติดต่อแม่ของสุภาพรให้มาที่วัด สาเหตุที่เป็นพลอยอาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณของสุภาพรได้ยินพลอยนั้นพูดตั้งแต่แรกว่าจะไปที่วัดบ้านนิคม สุภาพรก็เลยได้ตามพลอยอยู่ตลอด และสาเหตุที่สุภาพรอยู่ที่โรงแรมนี้ได้เพราะว่าที่นี่นั้นเป็นโรงแรมของคริสต์ไม่มีศาล หลังจากที่กลับมาจากการทำบุญ มาถึงที่ห้องพักพลอยก็ได้ไหว้พระก่อนนอนแล้วก็บอกกับสุภาพรไปว่า ฉันไปทำบุญให้แล้วนะ บอกแม่ตามที่สุภาพรนั้นต้องการแล้วนะ ปรากฏว่าตอนที่พลอยนั้นท่องนะโมอยู่ จู่ๆผ้าม่านก็ได้รูดเปิดดังครืด ออกมาสักครึ่งหน้าต่างได้ พลอยนั้นตกใจกลัวนอนไม่ได้ จนต้องลงไปนอนอยู่ที่ล็อบบี้จนถึงตีสี่ เรื่องนี้นั้นก็ถูกนำมาเขียนเอาไว้ในพันทิป ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตอนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องจริงแท้แค่ไหน หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งเพื่อความบันเทิง แต่พอได้ไปค้นหาในกระทู้ของพันทิปที่มันเกี่ยวข้องกัน มันก็มีความคิดเห็นหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นเรื่องจริง โดยเขานั้นก็เขียนเอาไว้วันที่สองมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จะดิสเครดิตเขาเหรอ ผมพักที่นี่เป็นประจำก็ปกติดีนะ แล้วก็มีคนมาเสริมว่าไม่น่าจะจริงถ้าจริงทำไมจึงมีคนนั้นมาพักอยู่เรื่อยๆแต่หลังจากวันที่เขาได้แสดงความคิดเห็นไปนั้นเขาก็ได้ลองไปพักที่โรงแรมแห่งนั้นดู จนเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เขาก็ได้กลับมาแสดงความคิดเห็นในกระทู้เดิมอีกครั้งว่า ผมขออนุญาตกลับคำครับ ล่าสุดเพิ่งไปพักมา เลยอยากจะรู้ว่ามีจริงหรือเปล่าก็เลยได้ลองท้าเขาไปก็มาจริงๆลักษณะที่มาคือ ผมนอนคนเดียวแล้วก็อธิษฐานว่า ถ้าแม่บ้านที่เสียชีวิตแล้ววิญญาณนั้นมาวนเวียนอยู่ที่นี่ จงมาแสดงให้ผมนั้นรับรู้ พออธิษฐานจบ ผมนอนในท่านอนตะแคงออกขอบเตียง รู้สึกเหมือนกับเตียงนั้นยุบลงไปบริเวณที่ด้านหลัง เหมือนกับมีคนมานั่งแล้วก็ลุกขึ้น ขยับมานั่งตรงปลายเท้าสักพักก็ลุกขึ้นอีก ได้ยินเสียงลากเก้าอี้แต่พอลืมตาดูเก้าอี้มันก็อยู่ที่เดิม แล้วทุกอย่างก็ได้เงียบลง ผมยังคงคิดว่าผมนั้นคิดไปเอง แค่คิดจบก็มีความรู้สึกว่าเตียงนั้นยุบลงไปอีกแต่รอบนี้ไม่ใช่เหมือนกับคนนั่งแต่เหมือนกับคนนั้นมานอน เขาขยับเข้ามาใกล้ กอดผมทางด้านหลังกอดเอาไว้แน่นเลย ผมพยายามที่จะลืมตาก็เห็นร่างที่กอดอยู่ด้านหลังพยายามชะโงกหน้ามาให้ผมเห็น ภาพที่เห็นนั้นเป็นผู้หญิงวัยกลางคน ผมยาวประบ่า ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ก็ไม่กล้าที่จะมองนานจึงได้หลับตาแล้วเขาก็ได้จากไป หลังจากนั้นก็นอนหลับอย่างปกติ ขอยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ไม่มีเจตนาที่จะดิสเครดิตโรงแรมใดๆทั้งสิ้น มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เขาอาจจะไม่มาถ้าผมนั้นไม่ไปท้าเขา เพราะทุกทีที่ไปพักก็ไม่เคยเจอ ล่าสุดที่เจอก็คือห้องพัก แปดหนึ่งศูนย์ โชคดี